สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ วันนี้พาทุกท่านนะคะมาชมแบบบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ จะเป็นทรงโมเดิร์นเสาเหล็กนะคะ ทุกท่าน ก่อนอื่นขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เจ้าของบ้านที่ให้บุหงาได้มาถ่ายให้ทุกท่านได้ชมนะคะ หลังนี้นั้นนะคะ ฝั่งทางด้านขวามือก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ล็อกล็อกละ3เมตร50หน้ากว้าง7เมตร เดี๋ยวอาจจะมีต่อมาด้านหน้านะคะ ทุกท่านแล้วก็ด้านยาวมี3ล็อกนะคะ ล็อกที่1ล็อกที่2 3เมตร50ล็อกสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น2เมตร50ณตอนนี้จะเป็นขนาด7คูณ9อยู่นะคะ ทุกท่าน โครงสร้างก็จะเป็นนะคะเสานะคะ เป็นเหล็กกาวาไนท์นะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ทุกท่านก็เสาที่ใช้จะเป็นเหล็กกาวาไนท์ขนาด4คูณ4นะคะ ฝั่งทางนี้จะเป็นเสาต้นแรกความสูงอยู่ที่3เมตร60นะคะ ก็ไล่ระดับกันมานะคะ เสาที่3จะสูง3เมตรนะคะ แบบนี้เนาะ เหล็กที่ใช้ก็เป็นกาวาไนท์4คูณ4นะคะ สอบถามคุณพ่อเจ้าของบ้านว่าทำไมถึงใช้เสาเหล็กพ่อบอกว่าก็จริงๆราคาพอๆกันกับเสาปูนนะคะ ทุกท่าน แต่จะสะดวกเรื่องการติดตั้ง คุณพ่อเป็นช่างเองก็สามารถที่จะทำเองได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคานนะคะ คุณพ่อก็จะก่ออิฐบล็อกแบบนี้เลย ก็จะเป็นความสูงที่3อิฐบล็อกนะคะ ก็สูงประมาณ60เซนติเมตร นะคะ ตอนนี้ก็มีเทคานไปแล้วนะคะ ก็มัดเหล็กเทคานนะคะ ความหนานะคะก็อยู่ที่25เซนติเมตรประมาณนี้เนาะ หนาแน่นมากๆเลยค่ะ วิธีการก็คือนะคะ ก็จะติดตั้งผ่านเพลทแบบนี้เลยนะคะ สอบถามคุณพ่อว่าข้างในนี้ได้ใส่ปูนไหมก็ไม่ได้ใส่นะคะ ทุกท่านเดี๋ยวถึงเวลาก่อแล้วก็เชื่อมเหล็กประกบแล้วก็ก่ออิฐบล็อกได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะพาทุกท่านมาชมเรื่อยๆเนาะนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่ยื่นออกจากตัวบ้านนะคะ ฝั่งนี้นะ จะยื่นออกมา90เซนติเมตรแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมไกลๆนะคะ ทุกท่านเดี๋ยวถ้าได้มุงหลังคาหรือใส่จันทันเพิ่มอะไรอย่างไร เดี๋ยวบุหงาจะพาทุกท่านมาชมกันอีกเนาะเดี๋ยวไปชมใกล้ๆกันค่ะ <laughs> นี่นะคะทุกท่านก็ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ก็จะเป็นการเชื่อมขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นขนาด 7x7 เดี๋ยวก็จะมีนะคะก่อแล้วก็เทคานเพิ่มฝั่งนี้ด้วยนะคะ แบบนี้ ประมาณนี้เนาะบริเวณตัวบ้านก็จะเป็น 7x7 แล้วก็มีต่อไปด้านหลังด้วยนะคะ จะเป็นด้านยาว 2.5 แล้วก็ด้านกว้าง 2 ล็อกนะคะ เป็น 2.5 คูณ 7 แบบนี้เนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมมุมจากด้านหน้ากันบ้างนะคะ นี่นะคะฝั่งทางนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ หลังนี้ก็เปรียบเสมือนดั้งสูง 60 เซนติเมตรแล้วก็ลาดลงนะคะ ชนในเสาสุดท้ายฝั่งนู้นนะคะ ก็หลังนี้นะคะ คุณพ่อเจ้าของบ้านเป็นช่างเองก็มีซื้ออุปกรณ์นะคะ ก็จะมีเหล็กเหลือฝั่งนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ซื้อมาก็จะมีเหล็กนะคะ ที่ยังคงเหลืออยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีนะคะ เดี๋ยวจะมีมุงหลังคาหลังนี้คุณพ่อนะคะ เป็น ช่างนะคะ เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นช่างนะคะ ก็ค่าอุปกรณ์เท่าที่เห็นนะขณะนี้ก็ 30,000 กว่าบาทนะคะ คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวมุงหลังคาเสร็จก็ประมาณ 50,000 นะคะ ที่ได้งบนี้เนื่องจากเป็นช่างเองนะคะ ทุกท่านเพราะว่าถ้าจ้างช่างก็ไม่ได้งบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ได้เห็นนะคะ ในส่วนของ นะคะที่หลายๆท่านเคยถามมาว่าเสาเหล็กนั้นนะคะ กับเสาสำเร็จดียังไงก็ข้อดีแตกต่างกันออกไปนะคะ ราคาพอๆกันแต่ที่สำคัญคือเสาเหล็กติดตั้งง่ายนะคะ คือมันเบา แล้วก็สามารถที่จะทำได้เองคนเดียวก็ได้ อาจจะมีคนช่วยจับนิดหน่อยนะคะ ก็คือมันไม่หนักนั่นเองนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงจะขอคุณพ่อคุณแม่มาดูกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ